สวัสดีครับ พบการ test เกม iQOO NEO 10 เครื่องศูนย์ไทย วันนี้เราจะเล่น Delta Force ก็พบกับผมเหมือนเดิมครับ ตู่จาก TuTechTalk ตัวแปรต่างๆในการ test ก็จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นก็คือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่น บอกอุณหภูมิห้องและจับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่ากราฟิกของเกมนะครับ พอเราปรับเป็น 120 เฟรมเนี่ย กราฟิกที่ปรับได้สูงสุดก็จะอยู่ที่มาตรฐานนะครับ ถ้าปรับสูงกว่านี้มันจะ drop frame rate ลงมา ถ้าเราปรับเป็นงดงาม ระบบก็จะให้ยืนยันเพื่อลด frame rate มาที่ 90 ถ้าปรับเป็น HD ก็จะลดมาที่สูงมากก็คือ 60 ถ้าปรับเป็น Ultimate ก็ยังอยู่ที่ 60 เหมือนเดิมนะครับ สูงสุดไม่ได้นะเครื่องนี้ นี่ครับ เครื่องนี้สูงสุดที่ปรับได้ก็คือตามนี้ Ultimate กับ frame rate สูงมาก เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเราจะเล่น
Okay.
120 เฟรมเป็นหลัก เพราะว่าเกมยิงแบบนี้ ความลื่นไหลสำคัญที่สุดครับ ตามนี้ ส่วน gyroscope ก็นี่นะครับ เปิดเสมอแบบนี้ ประมาณนี้ครับ พร้อมแล้วก็ไปลุยช่วงแรกกันดีกว่า โอเคครับผม ช่วงแรกนะครับ Delta Force กับ iQOO NEO 10 เครื่องศูนย์ไทย เล่นแบบปรับ 120 fps อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้ของชิปอยู่ที่ 48 ครับ ของแบตอยู่ที่ 30 CPU usage ประมาณ 70-80 frame rate ยังอยู่ที่ 119 ก็คือ 110 ปลายถึง 120 นั่นแหละฮะ อู้อู้โดนโดนโดน โอ้โห โดนแต่แรกเลย ขอบคุณครับเพื่อน ตอนนี้โหมดเกมเริ่มต้นของ iQOO ผมจะใช้เป็นโหมดสมดุลก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ดูประสิทธิภาพของเครื่องด้วย ถ้าเฟรมตกค่อยไปที่ monster กัน อุ้ยโดนเต็มๆเลย ให้ดูอีกรอบนี่ โหมดสมดุลนะอ๋อเดี๋ยวผมปรับตรงนี้ด้วย Touch Sampling ผมปรับเป็นสูงเลยดีกว่า โอเค ตามนี้ การ touch ต่างๆ มันจะได้ไหลลื่นขึ้นด้วยครับ ขอบคุณครับเพื่อน นี่ไงครับ นี่ไงครับพี่ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ฟีเจอร์ของ iQOO สำหรับเกมเนี้ยมันมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ อย่างที่เห็นนี่เลยครับ พวกบล็อกการแจ้งเตือนแล้วก็ bypass charge มันใช้ได้อยู่แล้ว แต่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ มีการปรับปรุงการแสดงผลภาพในเกมที่ผมเปิดเอาไว้นะ เพื่อให้เราจะได้เห็นศัตรูง่ายขึ้น โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวสิพี่ เดี๋ยวสิครับพี่ นี่ครับสองระยะไกล ระยะไกล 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 อุ้ย นี่ไงครับพี่ ผมก็มีเหมือนกัน นี่ไงครับพี่ ผมก็มีเหมือนกัน โอ้โห โดนโดนโดน เจออ้อมหลังมา แล้วนี่นะครับ ช่วงที่เรากำลังรอเกิดเนี่ย มันจะ drop frame rate ไปที่ 30 นะ เพราะฉะนั้นตอนสรุปถ้าเห็นว่าเฟรมร่วง ไป บ่อยๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเครื่องไม่ไหวเฟรมตกอะไรอย่างนั้นนะฮะ ผ่านช่วงแรกมา 10 นาที frame rate ยัง สวยงามมาอยู่ฮะ เอาม่านไปก่อน โผล่มาตรงนี้พอดีเลย โอเค นี่ไงครับ ต้องเฝ้าจุด B2 ให้ดีแล้ว ไม่นั้นโดนยึด คุณหมอมาแล้ว โอเค ช่วยกันไป เราชุบเพื่อนได้เยอะ ทีมก็ได้เปรียบ นี่ฮะ นี่ฮะ ชนะครับผม โอเค ไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่าครับ ช่วงแรกนะครับ เล่นแบบ 120 เฟรมกราฟิกมาตรฐาน ไม่อัดหน้าจอมาดูที่ Average Frame Rate นะครับ 114.4 Max สุด 121 ดูที่กราฟประกอบก็จะเห็นว่ามันอยู่ในระดับสูงตลอดเลยครับในช่วงที่ล่วงมาก็อย่างที่บอกครับรอเกิด แล้วดู frame time นิ่งมากครับ
Wow.
อยู่ที่ 16 millisec เป็นส่วนใหญ่ ทั้ง frame rate frame time เนี่ย ถ้าเทียบกับตัว Neo 10 เครื่องนอกที่เป็น 8 Gen 3 ผมว่าใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าตัวนั้นอ่ะ มันปรับกราฟิกได้สูงกว่านี้นะ มันก็เลย คือ มันก็ต้องให้ตัวนั้นดูดีกว่านิดนึง ส่วนอุณหภูมินะครับ max สุดอยู่ที่ 38.7 อุณหภูมิของชิปสูงสุดประมาณ 56-57 ไม่ถึง 60 ด้วยซ้ำฮะ ส่วนการกินไฟอยู่ที่ 2.66 วัตต์ average CPU เศษประมาณ 50-60 Optimize มาดีมากไม่กินเครื่องเลย ไปพบกับช่วงที่ 2 ต่อเลย โอเคครับผม ช่วงที่ 2 นะครับ Delta Force กับ iQOO Neo 10 เครื่องศูนย์ไทยเล่นแบบ 120 เฟรมเหมือนเดิม แต่คราวนี้อัดหน้าจอแบบขั้นสุดไปด้วย อัดผ่านระบบของ iQOO เองเลย โอ้โห โดนแต่หัววัน ขอบคุณครับ แม่สาวผมแดง ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มต้นของแบตอยู่ที่ 36 นะครับ ชิปอยู่ที่ 56 CPU เศษประมาณ 80 up ครับ ถึง 90 frame rate ยังอยู่ที่ 110 ปลายถึง 120 เหมือนเดิม โอ้โอ้เดี๋ยว มัวแต่คุยครับวิ่งหนีก่อน นี่ไงครับซ่อนอยู่นี่เหรอ ส่องไกลซะหน่อย โอ้ระเบิดเยอะจัง เอามานควันให้เพื่อนหน่อยครับ นี่ไงครับ ลุกขึ้นมาเพื่อน ตอนนี้ก็ยังเป็นโหมดนี่นะครับ สมดุลอยู่ ยังไม่จำเป็นต้อง monster เลยครับทำได้ดีมาก อย่าเพิ่งถอดใจเพื่อนมาแล้ว หมอมาแล้ว ชุบกันไป ชุบกันไป ชุบทีมีใบ ชุบไป อย่าว่างเว้น ตอนแรกคิดว่าถ้า frame rate ไม่นิ่งอ่ะ อาจจะต้องติดพัดลมช่วยอะไรเงี้ย แต่นี่ไม่จำเป็นนะ ดูทรงแล้ว โอ้โอ้โอ้มันยิงมาจากตรงนี้ นี่ไงฮะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ครับพี่ อย่างที่บอกไปในสรุปช่วงแรกนะครับว่า ถ้าเทียบกับ 8 Gen 3 ใน Neo 10 เครื่องนอกเนี่ย ตัวนี้มันปรับกราฟิกได้ต่ำกว่า 1 ขั้น แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ ส่วนตัวผม มองว่าเป็นข้อดีซะอีก เครื่องไม่เป็นภาระหนัก โอ้ย โดน
Why are you running? Why are you running?
นี่ไงครับพี่ เล่นซ่อนแอบกับผมเหรอ แต่ก็เห็นบางคนเม้นว่าเจ้า Neo 10 ไทยเนี่ย ปรับกราฟิกที่มาตรฐานทำให้แยกศัตรูได้ยาก ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกอะไรฮะ ไม่ได้ ก็เห็นศัตรูชัดปกติแหละฮะ ส่วนเรื่องเสียงนี่อย่างที่ผมลงไว้ฮะ มันเปิดประมาณ 80% โอเคแล้วครับ ได้ยินเสียงชัดเจนดี นี่ไงครับพี่ นี่ไงครับ นี่ครับผม อุ้ยโดนสวน เกม Delta Force เนี่ย ตั้งแต่ผม test มาช่วงแรกๆ ผมก็ชมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าแบบ Optimize ดีมาก ถึงตอนนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมครับ เป็นเกมที่ใช้ Unreal Engine สร้าง อุ้ย เดี๋ยว ข้างหลัง นี่ไงครับ เต็มหน้าไหมล่ะ เฮ้ย โอ้ ได้ เป็นเกมที่ใช้ Unreal Engine สร้างแต่ก็ไม่ได้กินเครื่องอะไรเลยครับ ถ้าที่ผมไปหาข้อมูลมาเล่น multiplayer แบบนี้จะเป็น Unreal Engine 4 นะฮะ จะมีแค่โหมดเนื้อเรื่องที่เป็น Unreal Engine 5 การปรับปรุงแสดงผลในเกมถูกปิดใช้งาน อ้าว ตอนนี้อุณหภูมิของชิปยัง 61 ไม่เยอะนะ แต่ของแบตไป 44 มันเลย drop เฟรมมาที่ 90 นะครับ แล้วก็ปิดใช้งานฟีเจอร์นี่ครับ ปรับปรุงภาพในเกม นั้นเราก็ monster เลยดีกว่า เป็นไงล่ะ เจอ monster เข้าไปขึ้นมา 120 อีกครับ
Very good.
ถ้าที่ผมสังเกตจากการ test Neo 10 มาหลายเกม ตอนที่มัน drop เฟรมลงมาเนี่ย มันไม่ได้อิงตามความร้อนของชิปนะครับ เพราะผมเห็นชิปขึ้นไป 60 กว่า 70 มันก็ยังไม่ drop นะ แต่ถ้าความร้อนแบตอะขึ้นมาประมาณ 44 45 เนี่ย เอาละ บางเกมนี่ไม่ต้อง 44หรอก 43 ก็เริ่ม drop เฟรมแล้วฮะ นี่ไงครับพี่ พ่ายแพ้ โอ้โห เสียดาย
Oh my god.
ไม่ทันเวลาครับ โอเค ไปสรุปช่วงที่ 2 กันดีกว่าครับผม ช่วงที่ 2 นะครับ เล่นแบบ 120 เฟรม อัดหน้าจอขั้นสุดไปด้วย มาดูที่ average frame rate นะครับ 113 แล้วดูที่กราฟประกอบก็เห็นว่าใกล้เคียงกับช่วงแรกเลยนะ แม้ว่าเราจะอัดหน้าจอแบบขั้นสุดไปด้วย มีช่วงที่มันหล่นมาก็ช่วงท้ายๆแล้วครับ หล่นมา 90 แล้วพอเรากด Monster ก็ขึ้นไป 120 เหมือนเดิม ดูที่ frame time ครับ นี่ยังสวยยังนิ่งเหมือนเดิม
Nice.
อุณหภูมินะครับของแบต max สุด 44.2 ของชิปประมาณ 60 ปลายๆที่ผมเห็น ก็ยังคุมได้ดีครับส่วนการกินไฟเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งประมาณ 3.41 วัตต์ average CPU usage เพิ่มขึ้นมาชัดเจนอยู่ที่ประมาณ 70-80 และ 90 ในบางช่วง ก่อนไป test ช่วงที่ 3 เราจะมาปรับกราฟิกให้เป็นขั้นสุดนะครับ ตามนี้เลย Ultimate แล้วมันจะ drop frame rate ลงมาที่ 60 เพื่อให้เห็นว่ามันต่างจากที่เราเล่น 120 ยังไงบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ ช่วงที่ 3 นะครับ iQOO Neo 10 เครื่องศูนย์ไทยกับ Delta Force เล่นแบบปรับกราฟิกขั้นสุดเท่าที่เครื่องนี้จะปรับได้คือกราฟิก Ultimate แล้วก็ frame rate จะ drop ลงมาเหลือ 60 นะ มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อุณหภูมิเริ่มต้นของแบตตอนนี้ 38 นะครับ ของชิป 55 CPU usage ประมาณ อุ้ย โดนยิง เดี๋ยวก่อน CPU usage ประมาณ 70-80 frame rate ยังอยู่ที่ 50 ปลาย 60 อยู่นะครับ นี่ฮะ อย่างแรกที่รู้สึกเลยคือพอเปลี่ยนจาก 120 มา 60 ความลื่นหายไปแบบเยอะมากๆ นี่ฮะ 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 เคาะไป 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 นี่ครับเคาะไปเคาะไปเคาะไป เคาะไป ที่ผมมา test ช่วงที่3ให้ดูอย่างนี้เพราะว่า อยากให้ทุกคนพิสูจน์ไปพร้อมกันนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาตลอดอ่ะ มันจริงแค่ไหน ที่บอกว่า ปรับต่ำแล้วเล่น120เฟรมมันจะกินเครื่อง เพิ่มความร้อนมากกว่าปรับสุด60เฟรม เดี๋ยวไปดูกันตอนสรุปครับ เห็นอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งโหมดผมก็ปรับลงมาจาก monster เป็นสมดุลแล้วนะฮะ คือปรับกราฟิกแบบ Ultimate อย่างเงี้ย มันสวยขึ้นไหมก็สวยขึ้นแหละ แต่สำหรับผมมันไม่ได้แตกต่างกันขนาดแบบ คนละโลกขนาดนั้นนะฮะ คือถ้าแลกมากับความลื่นไหลแบบ120เฟรมผมว่าคุ้มกว่าเยอะ ไอ้นี่มันหนืดอ่ะพอหนืดกับเกมยิงอย่างเงี้ย มันจะตอบสนองได้ช้ากว่าครับ เสียเปรียบกว่าชัดเจนเลย60กับ120เนี่ย ต้องคนที่แบบ เล่นเปรียบเทียบกันแบบผมอย่างเงี้ยตอนเนี้ย จะรู้เลยว่ามันต่างกันมาก จะบอกว่าเป็นตากระแดะก็ได้ครับเพราะว่ามันต่างกันจริงต่างกันแบบ ไม่ได้เลยอ่ะ คุณหมอขอส่องบ้างนะ เฮ้ยมีเฟรมร่วงไปเมื่อกี้ ไปแบบว่า20กว่าผมเห็นอยู่ คุณหมอขอส่อง กลับมาตั้งรับในฐานฮะ สำหรับ Neo 10 เครื่องไทยเนี่ย มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะว่าตกลงเครื่องมันดีไหมมันมีปัญหาเยอะไหมเห็น แบบว่ามีคนโพสต์ปัญหาเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะทุกรุ่นที่ออกมา มันไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับมันก็มีปัญหากันบ้าง โอ้โอ นี่ไงครับนี่ครับเบิร์น2แต่เท่าที่ใช้มา ก็ไม่เจอข้อเสียที่แบบชัดๆอะไรเลยนะ มีแต่ข้อสังเกต ซึ่งมันก็ได้รับการปรับปรุงจากการอัปเดตมาเรื่อยๆครับ นี่ไงเอาดิ นี่ไงครับ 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 ยิงผ่านควันเลยฮะ นี่ครับมองไม่เห็นนะ เห็นอยู่เยอะแยะเยอะแยะมากมายตะแปะไก่ เฟรมเริ่มหล่นมา53 50ต้นๆบ่อยขึ้นนะ ผมว่าเดี๋ยวปรับเป็น monster ดีกว่า เฮ้ย จะปรับ monster ไอ้นี่มาอยู่นี่ boost เป็น monster ดิ ผ่านช่วงที่ 3 มานี่ 16 นาทีกว่าแล้วนะครับ ความร้อน CPU อ่ะ ไม่ถึง 60 ด้วยซ้ำไม่ฮะ ไม่ฮะ ไม่ไงครับ ผมเห็น พอมาถึงโซนท้ายๆแบบเนี้ย แล้วผู้เล่นมารวมกันเยอะๆฮะ รู้สึกว่าเฟรมจะหล่นไปที่ 50 ต้น 40 ปลายบ่อยขึ้นนะ แม้ว่าเราจะ monster แล้วนะ เสียดายนะครับว่า GPU มันวัดไม่ได้ของรุ่นนี้ ไม่นั้นจะได้รู้ว่าที่เฟรมมัน drop ลงมาบ้างเนี่ย มันคอขวดตรงไหน เพราะ CPU ก็ไม่หนักมากนะ เราก็เห็นกันอยู่นี่ครับ CPU 70-90 ขึ้นลงตลอด แต่ก็ไม่ได้แบบ ประมวลผลแดงเถือกค้างที่ 90 ขนาดนั้น โอ้โห ขึ้นมาเพียบเลย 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 แต่ได้หมด ก็สดชื่นหน่อยฮะ ช่วงที่ 3 นี่นานใช้ได้เลยฮะ 23 นาทีแล้วอะยังไม่จบสักที เอาดิ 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 ช่วงท้ายขอหน่อยเถอะ ช่วงที่ 3 ยาวนานขนาดนี้ อุณหภูมิแบตยังอยู่ที่ 40 41 อยู่เลย คือหลังเครื่องนี้แบบ แค่อุ่นครับ อุ่นแบบเริ่มต้นเองอะ่ะ โอ้ยโอ้ยมันอยู่นี่กันเต็มเลย อยู่นี่กันเต็มเลยอ้าวฟื้นขึ้นมา ผมไม่ไหวละ คนฮิวก็ต้องดูตัวเองด้วยฮะไม่นั้นก็แย่ครับสู้เข้าไป อย่าถอย สู้เข้าไปเพื่อน นี่ครับ ปล่อยควันช่วยหน่อยไม่ครับ มองไม่เห็นแต่ก็ยิงได้ โอ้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 นี่ไงครับ มาดิ โอ้1 ชั่วโมงกว่าแล้วฮะ <laughs> ยังไม่จบสักเทสเพื่อนลุกขึ้นมาไปไหนล่ะ อย่ายอมแพ้ ได้อยู่โอ้ยชนะแล้ว โอเค ไปสรุปช่วงที่ 3 กันดีกว่าครับผม ช่วงที่ 3 นะครับ เล่นแบบกราฟิก Ultimate แล้วก็ frame rate 60 มาดูที่ Average Frame Rate นะครับ 56.7 แล้วดูที่กราฟจะเห็นว่ามันก็อยู่ในระดับสูงแต่ไม่นิ่งมากนะ มีหลายช่วงที่หล่นมา 40 ปลาย 50 ต้น ถึงเราจะเปิดมอนิเตอร์แล้วก็เถอะ ปัญหาก็ไม่รู้จากตรงไหนครับ เพราะว่า GPU เนี่ยครับให้เห็นฟ้าๆจางๆเนี่ย ก็โหลดอยู่ที่ประมาณ 70-80 ไม่ได้เยอะมาก ก็ไม่ได้แบบว่า full load เต็มร้อยอะไร CPU usage ยิ่งน้อยกว่าช่วงที่ 2 ด้วยซ้ำอยู่ที่ประมาณ 60-70 ถึง 80 เอง ส่วนที่ชัดเจนสุดก็คือ frame time ครับ พุ่งสูงขึ้นมาชัดเจนอยู่ที่ 33 millisec เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นความลื่นไหลสู้ 2 ช่วงแรกไม่ได้เลย ก็เป็นจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่ง ส่วนอุณหภูมินะครับ max สุด 42.4 ของชิป max สุดประมาณ 5960 การกินไฟ 2.73 วัตต์เอเวอเรสเดี๋ยวผมให้ไปดูช่วงที่ 2 นี่นะครับ ช่วงที่ 2 นี่เห็นไหมร้อนกว่าแบบช่วงที่ 3 เยอะอย่างเห็นได้ชัดครับ นี่ช่วงที่ 3 เห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกเลยว่าต่อให้เราปรับกราฟิกสูงแต่ frame rate เหลือแค่ 60 เนี่ย ยังไงมันก็ไม่สู้ 120 เฟรมครับ ไอแบบนั้นกินพลังงานกว่าเยอะ เวลาไปให้ข้อมูลกับคนอื่นก็จะได้ให้ข้อมูลถูกว่ามันเป็นแบบนี้นะ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เล่นมา 1 ชั่วโมง 9 นาที แบตเหลืออยู่ 75 ลดไป 25%ถือว่าอึดมากเลยนะ กับการ test แบบหนักๆ อย่างนี้ สรุปนะครับ iQOO Neo 10 เครื่องศูนย์ไทยกับ Delta Force เล่นได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะอัดหรือไม่อัดหน้าจอ frame rate อัดไม่ได้นิ่งมากแต่อยู่ในระดับสูงตลอด ส่วนใครที่อยากเล่นแบบภาพสวยแต่ frame rate เหลือ 60 นี่ไม่แนะนำนะครับ เพราะสิ่งที่แลกกันมาเนี่ย ภาพมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ความลื่นหายไปเยอะ ส่วนเรื่องอื่นก็ทำได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลำโพง การ touch screen ที่ลื่นไหลดีมาก จอภาพสวยงาม render เห็นฉากและศัตรูชัดเจน ที่ดีมากๆเลยคือการจัดการพลังงานและความร้อนประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมครับ อยากถามอะไรเกี่ยวกับเจ้า Neo 10 ตัวนี้ หรือมีอะไรสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ ก็เม้นต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ